ชายคนนี้เปลี่ยนชีวิตปลดหนี้หลักล้าน
เข้าวงการอ้อยคั้นน้ำมา สอง ปีครับ ปิดหนี้หลักล้านให้พ่อแม่ได้
สุดยอด
กับภารกิจชิมปุ๊บตอบปั๊บ
ก็จะเป็นกล่องนี้ครับ
โอ้ย
เรื่องราวเป็นอย่างนี้นะครับ
แล้วให้แล้วให้กิน
ดมเหรอ
ให้ดมเหรอ
ให้ดมครับ
โอ้โห
ยกมือครับ
ย้อนกลับไปเมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะครับ ผมก็เด็กนักเรียนคนหนึ่งที่หาเงินส่งตัวเองเรียนนะครับ ไปเจออาชีพอาชีพหนึ่งที่ผมน่าสนใจ คนต่อคิวยาวมาก ผมก็มีความคิดที่อยากออกมาขาย ก็เลยไปหาซื้อเครื่องมา พอเราได้เครื่องมาปุ๊บ ผมก็ไปถามซื้ออ้อยจากแม่ค้าที่เขาคั้นขายอยู่ตามตลาดนะครับ เขาก็ไม่ขายให้ผม ไปถามเจ้านี้ก็ไม่ขาย เจ้านู้นก็ไม่ขาย สุดท้ายไม่มีใครขายให้ผม ไม่เป็นไร ผมปลูกเอง คั้นเอง ขายเอง ไม่ง้อใคร ชีวิตผมเริ่มต้นจากปลูกอ้อยคั้นน้ำครับ ตั้งแต่เริ่มเข้าวงการอ้อยคั้นน้ำมาก็ประมาณ สอง ปีครับ ปิดหนี้หลักล้านให้พ่อแม่ได้ ผมเลยตัดสินใจลาออกจากมหาลัยช่วงปีสองนะครับ เพื่อมาบริหารงานเพื่อมาทำงานเกี่ยวกับอ้อยคั้นน้ำได้อย่างเต็มตัวครับ แต่ชีวิตก็ไม่ง่ายหรอกครับ ผมไปคั้นน้ำขายตามตลาดนัดนะครับ ตั้งแต่ช่วงโควิด ตลาดนัดก็ปิด เราก็ไปขายไม่ได้ ภาระหน้าที่เราก็มี เราเลยตัดสินใจเปิดเพจ Facebook เพื่อขายท่อนพันธุ์อ้อย แทนการออกตลาดครับ ก็ขายดีมากเลยครับ ขายดีจนอ้อยไม่พอขายเลยครับ แต่ว่าเป็นแค่ช่วงแรกๆ คนที่เขาซื้อไปเขาก็ซื้อไปปลูกครั้งเดียวครับ ไม่กลับมาซื้อซ้ำอีก เขาเอาไปขยายพันธุ์ต่อเอง ก็เลยมองเห็นช่องทางใหม่ เป็นการขายต้นอ้อย ขายเป็นอ้อยลำนะครับ ลูกค้าไปคั้นขายตามตลาด เขาเอาไปคั้นขายหมดไปเขาก็กลับมาซื้อเราอีก
ฉลาดมาก
พอผมลงมือปลูกอ้อยคั้นน้ำเต็มตัวนะครับ อุปสรรคมากมายครับ ทั้งภัยธรรมชาติ ลมฟ้าอากาศ สภาพดินก็ไม่เหมือนกัน บางแปลงก็งาม บางแปลงก็ไม่งาม เราควบคุมคุณภาพของสินค้าเราไม่ได้ครับ ผลผลิตไม่ดีเลยครับ ผมก็เลยมาศึกษาเรื่องอ้อยคั้นน้ำให้ลึกซึ้งมากกว่าเดิมนะครับ เลือกสายพันธุ์อ้อยที่เหมาะกับดิน ผมก็ลองเปลี่ยนปุ๋ยด้วยว่าอ้อยช่วงไหนเหมาะกับสูตรไหน เพื่อเพิ่มผลผลิตให้เราต่อไร่ได้มากขึ้นนะครับ พอลองเปลี่ยนปุ๊บผลผลิตผมก็ดีขึ้นครับ ต้นอ้อยของผมก็แตกกอดีขึ้น มีลำต้นที่อวบ มีข้อที่ห่างขึ้นครับ แล้วก็ผลผลิตต่อไร่ก็ได้มากขึ้น มีกำไรมากกว่าเดิม จากเมื่อก่อนไร่หนึ่งได้ประมาณ สิบสาม ตัน ตอนนี้ต่อไร่ได้ สิบแปด ตันครับ สิบแปดถึงยี่สิบ ตันต่อไร่ครับ
เยี่ยม
อายุยี่สิบสามเองนะ
พอผลผลิตดีขึ้น ผมก็มีต้นอ้อยที่ดีเพื่อไปส่งพ่อค้าแม่ค้าที่ขายตามตลาดนัดนะครับ เป้าหมายของผมคือผมอยากส่งต้นอ้อยไปให้ทั่วประเทศครับ แล้วก็มีโปรเจกต์ที่ผมกำลังทำอยู่คือน้ำอ้อยพาสเจอร์ไรซ์วางขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศครับ
โอ้โห
เป็นความฝันของผมที่ผมกำลังเริ่ม
ยอดเลยลูกเอ้ย
อยากให้คนไทยได้กินน้ำอ้อยของผมครับ กินไปสดชื่นแน่นอนครับ
นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ธีครับธีรวัฒน์เจ้าของไร่ธีรวัฒน์ครับ
สุดยอดมากเลยที ฟังเรื่องของทีเมื่อกี้แล้วแบบหืม ขอย้อนถามกลับไปตอนที่ลาออกตอนนั้นเรียนอยู่ปีสองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เรียนอะไรอยู่ตอนนั้นคะ
โลจิสครับบริหารธุรกิจ
อ่าแล้ว พอตัดสินใจ ลาออกตอนนั้นเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงตัดสินใจลาออก
เอ่อช่วงนั้นผมเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยครับ แล้วก็ ธุรกิจครอบครัว ไม่ค่อยดีครับ แล้วก็ช่วงนั้น ผมก็ออกมาทำอาชีพเสริม ผมขายหลายอย่างครับ ก็มีขายลูกลูกชิ้นตามตลาดนัดด้วย
อืม
ขายน้ำอ้อยด้วย
อืม
เรียนวันธรรมดาเสาร์อาทิตย์ไปขายของครับ แล้วก็
ครับ
ขายไปขายมาก็ผมมาทำอ้อยลำมาทำอ้อยลำส่ง แล้วขายดีครับ บางทีผมเข้าเรียนอยู่ ลูกค้าโทรมาสั่ง บางทีสอบอยู่ เราพกโทรศัพท์ เราก็รับงานได้ไม่เต็มที่ครับ ก็เลยตัดสินใจลาออก
โอเค
มาทำธุรกิจส่วนตัวครับ
คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างตอนนั้น
ก็ตามใจลูกชายครับ
โอเค แสดงว่าเชื่อมั่นในลูกอยู่นะอืม
ครับ พอได้ทำแล้วเมื่อกี้เห็นดู สามารถปลดหนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ได้แล้วอยากถามนิดนึงว่าหนี้มันเกิดจากอะไรอะครับ
เอ่อธุรกิจเก่าเขาทำรองเท้า
อ้าว
แล้วพิษเศรษฐกิจด้วยครับ แล้วก็โควิด เขาก็กู้เงินมาลงทุน แล้วก็ เหมือนงานออกไม่ค่อยดีกำไรเริ่มน้อยลงต่อชิ้นครับ
อืม
ก็เลยเบรกไว้ก่อนหยุดไว้ครับ
โอเค
ใช่
ก็เลยไปปิดหนี้ของการลงทุนเนาะ
ใช่ ใช่
ครับ
โอเค
แล้วแล้วที่แบบบอกว่าทั้งปลูกเองส่งเองคั้นเองทำเองแบบไม่ง้อใครเลยครับมันเริ่มต้นได้ไงครับ
ก็พอไปขายน้ำอ้อยจะมีช่วงหนึ่งครับ คนที่ปลูกเขาจะปลูกให้เจ้าประจำเขา
อ่า
แล้วเราก็อยากขายน้ำครับ แต่มันหาวัตถุดิบยากครับ ก็เลยตัดสินใจมีที่อยู่ที่บ้านอยู่แล้ว
อ่า ปลูกเอง
ก็เลยปลูกเองครับ ปลูกเองแล้วก็เอามาคั้นเอง
อ๋อ
แล้วก็ขายเองครับ
แล้วก่อนก่อนหน้าที่จะปลูกอ้อยนี่เขาปลูกอะไรมาก่อนป่ะฮะ
ทำสวนมะม่วงครับ
อืมแล้วอยู่ดีๆมา
เหลือโลละสองบาท ก็เลยตัดทิ้งครับ
อยู่ดีๆมาปลูกอ้อยคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ว่าไงอะ
ก็ พ่อพ่อเขาก็ ช่วยๆเริ่มเริ่มด้วยกันมาครับปลูกอ้อยยังไม่ได้ตัดมะม่วงด้วยเป็นต้นมะม่วงแล้วก็ปลูกอ้อยแล้วก็ต้นมะม่วง
อ่า อ๋อแซม
แซมใช่ครับ
มะม่วงอ้อยมะม่วงอ้อย
ใช่ใช่
เออแล้วอ้อยคั้นน้ำของธีเนี่ยต่างจากน้ำอ้อยทั่วไปยังไง
น้ำอ้อยมีหลายสายพันธุ์นะครับแต่พันธุ์ที่ผมใช้เป็นสายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์เพราะว่าพันธุ์อื่นมันมีมานานแล้วแล้วพันธุ์นี้เหมือนเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วจะได้สร้างจุดขายให้ตัวเองด้วยครับ
อ่า
มีความหวานความหอมเฉพาะเฉพาะตัวของสายพันธุ์นี้ครับ
อืม
สงสัยวันนี้ต้องได้อีกแล้วนะคะ
ขนลุก
เป้าหมายต่อไปเมื่อกี้บอกว่าที่ทำน้ำอ้อยพาสเจอไรซ์ใช่ไหมครับ
จะพาสเจอร์ไรซ์แล้วก็เข้าตามร้านค้าปลีก
อ่า
ทั่วประเทศเลยครับกลับไปออกออกข้างนอกด้วยครับ
เอาให้ไปถึงตรงนั้นเลยนะธีครูเชื่อ
โอ้ยเชียร์เลยเชียร์เลยอืม
อืม
ว่าคนอย่างธีทำได้ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
สุดยอด
จ้ะ
เอาเราวันนี้พวกเราหวังใจ ว่าเราทั้งสามคนจะได้ชิม <laughs> นะคะแต่ก่อนที่เราจะได้รู้จักน้ำอ้อยของธีนะ ความฝันที่ธีอยากได้กลับไปวันนี้คืออะไรคะ
เอ่อเงินทุนเพื่อไปต่อยอดธุรกิจครับ
อืมโอเคแน่วแน่มาก
ไม่หยุดจริงๆ
นะพร้อมไหมคะ เชิญค่ะ
พร้อมครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆที่มารายการพี่ตีก็ทำข้อมูลนะก็บอกทีมงานว่าธีนี่แบบไม่ใช่เกษตรกรทั่วไปที่เคยคุยด้วยเขารู้สึกเหมือนอารมณ์อารมณ์นะคล้ายๆเหมือน คุณสันติในสงครามส่งด่วน <laughs> คือมีมีมิติบางอย่างที่หลากหลายไปกว่าสิ่งที่ทำ เรามองเห็นภาพตัวเองคือยังไงอะ
เกษตรกรไทยควรรวยครับรวยกว่านี้ครับ
ถูกต้องและไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะทุกคนที่อยู่ในอาชีพนี้ควรจะลืมตาอ้าปากได้ไม่ใช่ว่ากระดูกสันหลังที่ที่มีชีวิตที่ยากลำบากเราเราควรจบเรื่องราวเหล่านี้แล้วก็เริ่มต้นยุคใหม่ ธีเป็นผู้นำนะ
ได้ครับ
ลุยนะ
โอเค
เริ่มจากโจทย์แรกของเราก่อนเลยท้าทายธีและท้าทายกรรมการด้วยเดี๋ยววันนี้เรามีน้ำอ้อย
อุ้ย
หอมหวานอร่อยจากไร่ของธีครับ
อุ้ย ครับ
มาให้กรรมการได้ชิม
จ้ะ
จะมีสองท่านได้ชิมครับ เมื่อผ่านด่านเกมนี้ครับทีมงานมาครับ ที่เขาปิดตาเนี่ยนะครับทีมงานครับอุปกรณ์มาครับ ท่านกรรมการครับ ในกล่องที่เราเตรียมไว้เนี่ย จะมีน้ำอ้อย ในภาชนะและสัดส่วนที่แตกต่างกัน ท่านต้องสุ่มเลือกหมายเลขครับ แล้วก็ เมื่อเปิดกล่องขึ้นมา เราใช้ธีเนี่ยทำการทดลอง ชิม หรือทดสอบวิธีใดๆก็ตามทีใครที่ทำให้ธีใช้เวลาตอบนานที่สุดว่าคืออ้อยพันธุ์อะไร สองท่านนั้นได้ชิมครับที่กรรมการเห็นป้ายชื่ออยู่ข้างหน้าเนี่ยครับคือป้ายชื่อของพันธุ์อ้อยที่แตกต่างกันท่านกรรมการครับท่านยกนิ้วบอกครับว่าท่านอยากจะเลือกกล่องไหนแล้วเราจะไม่พูดออกมานะครับ ครูเงาะเลือกแล้วนะครับครูเงาะคือนี่นะครับ พี่โตพี่หอยครับ โตขึ้นนี้นะครับ พี่หอยครับ พี่หอยคือนี่นะครับ ผมขอเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับ นี่คือกล่องสุ่มกล่องแรกครับท่านผู้การว่าอันนี้ง่ายหรือยาก
ดูเหมือนยากนะคะ
ยากนะครับ
ยากสิ
เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้ให้ดื่มทั้งแก้วนะครับผมให้ชิมช้อนเดียวครับ ชิมช้อนเดียวแล้วต้องตอบให้ได้ว่า
โอ้โหช้อนเล็กมาก
เหมือนกระเซ็นใส่ปากยังไงก็ไม่รู้นิดเดียว
ที่เราหยิบขึ้นมาเนี่ยเราไม่บอกว่าเป็นกล่องที่ใครเลือกนะครับ
ครับ จ้า
ค่ะ
ทีครับพี่ซุปรบกวนเดี๋ยวพี่ซุปป้อนนะครับที่รบกวนน้ำปากนะครับ พร้อม จับเวลาครับ
หวานนุ่มๆครับอันนี้
ครับตอบเลยไหม
ตอบได้เลยครับ
ตอบเลยครับหยุดเวลาครับตอบว่า
อ้อยเหลืองสิงคโปร์ครับ
โอ้โห แค่นี้เองเหรอ ชิมนิดเดียวเองอะ
พี่หอยผมจะให้พี่ชิมทุกกล่องเลยแล้วพี่บอกหน่อยว่าต่างกัน
ได้ฮะ อุ้ยผมอย่างนั้นผมก็ไม่ต้องกินอะไรแล้วผมอร่อยแล้วฮะ
น้ำตาลขึ้นหมดแล้ว
พี่จิบลองดูลองดูอ่า เวลาใช้ไป แปดจุดสี่ศูนย์ วินาทีนะครับ
เออ
เป็นไง
มันนุ่มๆ
หวานนุ่ม
อ่า
นุ่มๆ
กล่องต่อไปขอเป็นกล่องนี้นะครับเปิดแล้วครับ
โอ้ย
โอ้ ช้อนเบลเลอร์เบอร์เตอร์
ผมตักขึ้นมาแล้วนะครับ ตักแล้วนะครับ
ค่ะ เท่านั้นเหรอ
เท่านั้นครับแบบนี้เลยครับ
โอ้โห
พร้อมพร้อมนะครับจับเวลานะครับ ต้องคิดนานครับ
เดาว่าเป็นอะไรบ้างคะ
ตอบเลยไหมครับ
ไม่ไม่สุพรรณหนึ่งก็ศรีสำโรงครับ
ต้องต้องยกมือเลยครับต้องยกมือเลยครับ
โอเคหยุดหยุดยกยกมือเลยค่ะ ยกมืออึ๊บ
ยกมือเลยครับเวลาหยุดครับใจคิดว่าไปทางอะไรครับ
สุพรรณหนึ่งครับ
สุพรรณบุรีหนึ่งถูกต้องครับ
เย้
เวลาคือ สิบเจ็ดจุดศูนย์แปด นะครับอีกหนึ่งกล่องนะครับก็จะเป็นกล่องนี้ครับ
โอ้โห
นี่คือเรื่องราวเป็นอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
โอ้แล้วให้แล้วให้กินจาก
ดมเหรอ
ถามจริง
ดมมาสิ
ให้ดมเหรอ
นี่ครับให้ดมครับ
เหลือ
ให้ดมครับ
โอ้โห
นี่คือให้ดมครับ เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวจับเวลานะครับพร้อม ถ้าเริ่มดมเริ่มจับเวลานะครับเชิญครับ จับเวลาครับ ถ้ามั่นใจยกมือเลยนะครับ
ลิ้นแตะได้ไหมครับ
ลิ้นตัดได้ครับนิดนึงให้นิดนึง ยกมือครับ
นิดนึง
ตอบว่า
สายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ครับ
สายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ถูกต้องครับ
โอ้ สุดยอดอ่ะ
โอ้แม่นมากแม่นมาก
เมื่อกี้จริงๆเราบอกดมแต่ว่าเขาขอแตะลิ้นนิดนึงผมก็อนุญาตนะครับกรรมการโอเคนะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
เฮ้ยครับ
อ่าผมให้พี่หอยชิมก่อน
นี่ก็โหดมากแล้ว
ให้พี่หอยชิมก่อน
เนอะ
อันนี้โหดมากไหนผมขอดม
แต่ฟึบเดี๋ยวรู้
พี่ลองดูอ่ะพี่ดมดู
หน่อยสิ มันก็คนละกลิ่นกับ
อ่ะคนละกลิ่นจริงๆใช่ไหม
กับสิงคโปร์นะ
อ่ะแล้วรสรสชาติรสชาติ
มันจะหวานกว่า
อ๋อรู้สึกถึงความต่างเรื่องแรกนะครับผู้ชายคนนี้ชำนาญเรื่องอ้อยจริงๆครับเวลาที่ทำได้เนี่ยเป็นเวลาที่เร็วมากครับแต่มีสองท่านทำให้น้องช้าที่สุดครับ
สิงคโปร์
ก็คือ ครูเงาะและ พี่โตครับ ทีมงานครับเสิร์ฟเลยครับ เก่งมาก
โห
ว้าว
สุดยอดอ่ะ
โอ้โหมันแช่
ขอถามหน่อยอันนี้อันนี้เขาเรียกพาสเจอร์ไรซ์ไหม
อันนี้ยังครับกำลังเริ่มสร้างโรงงานอยู่ครับ
ยังไม่อันนี้คือสดเนาะ อ๋อ
อืม
มันจะแบบหวานแบบ
ผมถามกรรมการก่อนผมแบ่งปันพี่หอยได้ไหมแ
แน่นๆนะครับ
เข้มข้น
บ่งปันอนุญาตอนุญาตให้แบ่งปันพี่หอยไหม
พี่หอยเขาสังเกตจากจาก
เขาได้ไปแล้วค่ะเขาได้ไปแล้วค่ะ
สองแก้วนั้น
พี่อันนี้แบ่งปันนะ อันนี้แบ่งปัน
ทีเดียวเชียว
เออ
แง่ ได้สดชื่นกันเลยทีเดียว
อ๋อมัน ปกติเราปกติที่เราเคยกินมันจะเหมือนกับมันจะจางๆกว่านี้อันนี้มันเหมือนกับมันใช่ไหมครับ
ครับ
มันเป็น
เขาหันมามองผมนิดนึงอ่ะ
เอ่อ
เขาหันมามองผมนิดนึง
มันหวานได้กว่านี้ครับแต่ว่า
ผมไม่ได้เทสผมไม่ได้เป็นคนเทสคุณไม่
ใส่กระป๋องจะเลือกอายุอ้อย
อ่
ต้องห่วง
ที่ไม่หวานมากเพราะลูกค้าดื่มเลยแต่ถ้าที่เราส่งลำไปให้ลูกค้าขายตลาดนัด
าโอเคโอเค
ขายตามร้านตามอะไรต้องหวานกว่านี้เพราะเขาเอาไปเทใส่น้ำแข็ง
แต่อันนี้สำหรับครูก็ว่าหวานแล้วนะ
ผมว่า มันเป็นเอกลักษณ์ของของของคุณเลยนะเ
คนไทย
เป็นความธรรมชาติของอ้อยอะครับ
พราะว่าผมยังไม่เคยกินน้ำอ้อยแบบรสชาตินี้เลย
รสนี้เนอะ
อืม
อันนี้เราผสมไหม
ไม่ครับอ้อยสดเลยครับ
คือเป็นของเขาเลย
ใช่
อันนี้คือพันธุ์อะไรครับ
สายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ครับ
ครูอยากรู้ว่าทางไร่เนี่ยพันเดียวกันหมดเลยไหมใช้พันเดียว
ผมปลูกสายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ครับเน้นๆนะครับ
อ๋อโอเค
ใช่
อืมรสชาติ
สายพันธุ์เกษตรศาสตร์แสดงว่าเป็นสายพันธุ์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คิดค้นขึ้นเหรอครับ
ใช่ครับเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ชื่อเป็นทางการเขากำแพงแสนหนึ่งขีดหนึ่งสองครับ
อ๋อ โอ
ให้เครดิตเขา
้นี่คิดที่วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับท่านผู้การครับสรุปสองเรื่องนะ
ค่ะ
เรื่องแรกภารกิจแรกผ่านครับ เรื่องที่สองน้ำอ้อยอร่อยไหมครับ
ครับ
อร่อยครับ
อร่อยค่ะหวานฉ่ำค่ะ
อร่อยครั บ
ขอบคุณครับ
โจทย์ต่อไปนะครับกรรมการหนึ่งท่านของเราที่ไม่ได้เข้าร่วมภารกิจด้วยจะมีโอกาสได้ลุ้น
ฮะ ครับ
ได้ลุ้นโจทย์พิเศษของเรานะครับ
รางวัล
รางวัลพิเศษเพียงท่านเดียวเลยเพราะว่าพี่คือคนที่ไม่ได้ชิมเต็มๆ
ครับ
ค่ะ
อืม
ทีมงานครับเปลี่ยนโจทย์ภารกิจครับ เฉพาะโจทย์นี้นะครับมีคนเดียวที่มีสิทธิ์ได้เล่นก็คือพี่หอยนะครับ
<laughs> ผมผมมีแผนอย่างนี้แหละผมจะได้ผมต้องได้คนเดียว
นี่คือเครื่องคั้นน้ำอ้อยอันนี้เป็นแบบเครื่องเล็กใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นเครื่องที่ใช้ตามตลาดเลยครับ
และนี่คือคำถามครับพี่หอยครับเครื่องนี้ราคากี่บาทครับ
สองพันห้า
กี่บาทครับที่
เอ่อตัวนี้สิบแปดลูกปืนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับพี่หอยไม่ได้ของเลยนะครับ
ผมหมายถึงล้อเขา
อ๋อล้อโอเค
สองพันห้า
พี่หอยครับผมมีอ้อยอยู่สองลำนะครับอ้อยสองลำเนี่ยผมท้าน้องต้องปอกเปลือกให้เกลี้ยงเกลาเหมาะสมเพื่อนำไปคั้นที่เนี่ยเราท้าว่าปอกสองลำเนี่ย ภายในหกสิบวินาทีแต่เมื่อคั้นแล้วพี่หอยครับคิดว่าสองลำเนี่ยได้น้ำอ้อยกี่แก้วผมจะให้ให้เห็นภาพชัดเจนว่า
ครับ
หยาดเหงื่อการลงทุนการทำงานวิชาชีพทักษะตรงนี้เมื่อนำไปทำให้เกิดผลผลิตแล้วเนี่ย สองลำเนี่ยจะได้ ผลผลิตออกมาเป็นน้ำอ้อยกี่แก้ว
สามแก้วกว่า
ก็คืออยู่ในกรอบ สามถึงสี่
ครับ
ผมให้พี่บวกลบได้แก้วหนึ่ง
อืม
นั่นหมายความว่าถ้าอยู่ที่ สี่เกือบเกือบห้าหรือสองเกือบเกือบสามก็ถือว่าพี่หอยตอบถูกนะ
อุ้ย
ถ้าตอบถูกรางวัลนี้คือของพี่หอยครับ เอ่อให้พี่และครอบครัวครับสิบสองขวดครับ
สิบสองขวดแล้วฮะ
สิบสองขวดนี่อวดหน่อยโอ้โหนี่
โอ้โหมันฉ่ำเลยนะ
น้ำน้ำอ้อยสดเก็บได้ประมาณกี่วันนะครับ
เอ่อใช้ช่องฟิตอยู่ได้ประมาณสามเดือนครับ
ถ้าช่องฟรีสามเดือนนะถ้า
ถ้าแช่ที่ช่อง Workpoint เนี่ย
ถ้าช่องเวิร์กพอยต์บอกว่าไม่เกินสองนาทีฮะทีมงานก็แบ่งกันเออนะครับ
สองที สองคน โอเคโอเคครับ
แนะนำช่องฟรีสนะครับแต่ถ้าพี่ตอบไม่ถูกครูเงาะกับโตคนละครึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เรื่องราวเป็นแบบนี้นะพี่นะ
ค่ะ
ไม่มีทางหรอกครับ
เรื่องราวเป็นแบบนี้นะครับ
คุณจะไม่โชคดีซ้ำสองคุณสองคน
โจทย์ที่เราท้าทีคือปอกอ้อยสองลำนี้นะครับ
ครับ
เป้าหมายคือ หนึ่งนาทีเรื่องราวทีจบเท่านี้เลยนะแต่ปริมาณน้ำได้เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเตรียมตัวครับจับอุปกรณ์เลยครับเข้าสู่ภารกิจด้วยความปลอดภัยนะครับจับไว้ได้เลยครับรอสัญญาณจากพี่ซุปนะครับ
ถืออ้อยไว้ได้ไหมครับ
พร้อม จับเวลาครับ
เร็วอีกจ้าเร็วอีกเร็วอีกเร็วอีก
โอ้โหไปนิ่งๆเลยนะ
อืม
เร็วอีกเร็วอีกเร็วอีก
อ๋อสองใช่ไหมสองอันนะเฮ้ยแต่เขาใจเย็นแต่เขารูดได้นี่ไงนี่ไง
โอ้เขางานเขาเนี้ยบงานเนี้ย
เนี้
งาน
บครับ
ยบงานเนี้ยบฮะ
เนี้ยบ
งานเนี้ยบครับ
มันจะได้ไม่ติดเปลือกเวลาคั้นนะ
โอ้ย
เอาแล้ว
เพราะว่าถ้ามีเปลือกกับไม่มีเปลือกเนี่ยรสชาติต่างกันครับ
ครับผมอุ้ยอุ้ยเหลืออีกอีกอันนึงเลย
เหลือครึ่งทาง ไปต่อเลยต่อเลยต่อเลย
โอ้ครึ่งครึ่งอ่ะครึ่งครึ่งอ่ะ
เวลาเหลือสามสิบวิครับ
ขายจริงๆก็ปอกแบบนี้เหรอ
อ๋อ
เหลือยี่สิบวิครับ
เหลือยี่สิบวิ
สบายเขาใจเย็นมาก
สิบห้า สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม
โอเค
สองเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับ
อ่า ชิลมาก
เอาล่ะครับเรื่องเวลาก่อนนะเวลาทีทำให้ทันเวลาครับเก่งมากครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้การครับแก้วเนี่ยเราเตรียมไว้หลายใบครับแต่ว่า
ครับ
ถ้าเราหยิบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่สะดวกครับทีมงานครับขอภาชนะครับ
อืม
ลุ้นกันนะครับ ถ้าอยู่ในกรอบ สามถึงห้า แก้ว
ครับ
ทั้งหมดนี้จะเป็นของพี่หอยนะครับถ้านอกเหนือจากนี้ ครูง้อแบ่งกระโตนะครับ
ค่ะ
ทีครับเชิญเลยครับคันได้เลยครับ
เฮ้ย โอ้โห
น้ำไม่ออกเลยครับพี่หอยครับผมว่าพี่มีลุ้นแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วฮะ
นี่ ไปแล้วหนึ่งลำนะครับ
นี่หมดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ
ไปแล้วหนึ่งลำนะครับ
คันรอบเดียวครับไม่เอามาซ้ำ
คันรอบเดียวด้วยพี่ไม่คันสองรอบนี่ไปแล้วหนึ่ง้ลำนะครับลำที่สองครับ
โอ จบแล้ว
จะได้สองแก้วไหมเนี่ย
เฮ้ยได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
จะได้สองแก้วไหมเนี่ยพี่หอยลุ้นนะครับ
ครับ
ฮึบ
อืมได้อยู่สองประมาณสามแก้ว
สามอะน่าจะได้สักสาม
เดี๋ยวรอให้น้ำไหลมาให้หมดก่อนนะครับ
ครับอีกเยอะเลยฮะน่าจะล้นล่ะ
เอ่อตอนนี้เขาบอกว่าประมาณประมาณหนึ่งลิตรนะครับประมาณหนึ่งลิตรนะครับ
สองอันหนึ่งลิตร
ห้าแก้วแล้วหนึ่งลิตร
น่าจะได้ห้าแก้วนะครับ
ในถาดอีกแก้วหนึ่งครับ
อ๋อเขาจะมีในถาดด้วยเหรอครับ
มัน เครื่องมันน้ำหนักเกิน
อ๋อจะอ๋อใช่ครับจริงครับน้ำค้างอยู่ในถาดครับต้องมาให้หมดครับ
อุ้ยจบแล้วล่ะ
ต้องมาให้หมดต้องมาให้หมดครับ
โอ้โห
สบายใจแล้ว
ต้องมาให้หมด
นี่น่าจะเกินนะ
เอาละครับ
เขย่าเขย่าเขย่าอีกนิดนะอีกนิดนะเออ
โอเคเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเอ่อ ทีครับเชิญครับ หนึ่งแก้วครับ สองแก้วครับ สามแก้วครับ สี่แก้วครับ
โอ้โหเป็นไง
ชัดเจนมากนะครับ
ครับผม
โอ้เรียบร้อยครับนี่ไม่มีสามารถเป๊ะเลยได้มากกว่านี้แล้วครับ
เฮ้ย
หน่อยครับ
ครับ
ผมบวกลบหนึ่งแก้วนะครับ
ครับ
ห้าแก้ว เป๊ะตามที่พี่พยากรณ์เลยครับภารกิจนี้พี่หอยเป็นผู้ชนะครับ
ครับ เย้
เหลืออีกหน่อยครับ
พี่หอยครับสักสักนิดสักกรึบสักกรึบสักกรึบ
เออนี่สดเลยนี่พี่หอยสด
สักกรึบสักกรึบ
เล
เลย
ย
สักกรึบสักกรึบแล้วพี่บอกหน่อยว่าต่างจาก การที่คั้นแล้วพักไว้สักครู่ไหม
มันหอม
หอมใช่ไหมครับ
อือหือ
ฉ่ำไหมครับ
ทำกู
ฉ่ำแน่
อันนี้พันอะไรนะ
สายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ครับ
อันนี้นี่อันนี้อันนี้ดิ
แก้วนี้ถ้าขายประมาณสักกี่บาท
สิบห้าถึงยี่สิบบาทครับ เพราะปกติเขาจะเป็นแก้วพลาสติกใส่น้ำแข็งผมก็เลยคำนวณไม่ถูก
พี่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 หอยหมดเลยเหรอพี่
อืม
พี่หอยใจเย็น
พี่หอย
เอาแต่พอประมาณพี่
ขาพี่เก็บขาไว้เก็บเก็บขาไว้ใช้
หวานหวานตัดขา
หวานตัดขา
ใช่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 
มันมันอร่อยมาก อืม
เต็มสิบให้กี่ดาวพี่หอย
สิบเอ็ด
ทีมงานครับเชิญครับ ท่านผู้การครับวันนี้เราได้รู้จักกับคนรุ่นใหม่เกษตรกรไร่อ้อยยุคใหม่ครับได้รู้จักกับธีร์ทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าเห็นความหวังของประเทศชาติเลยทีเดียว จริงๆนะคืออุปสรรคทำอะไรธีร์ไม่ได้เลยอะ
ครับ
ถ้าเป็นคนที่ไปเจออย่างเงี้ยบางคนพอเจออุปสรรคเขาถอยเลยนะแต่เราเจอมาไม่รู้กี่อุปสรรคเลยอะตั้งแต่ไปขอเขาให้ขายเขาไม่ขายให้ไม่เป็นไรปลูกเองปลูกไปปุ๊บส่งไปขายเอ้ยเขาไม่กลับมาซื้อใหม่เอางั้นเปลี่ยนวิธี สำหรับธีอ่ะครูมองว่าอุปสรรคอ่ะมันเหมือนกับบันไดให้ก้าวกระโดด
ครับ
มันไม่ใช่เป็นกำแพงอ่ะมันคือที่ที่ทำให้เราถอยออกมาแล้วเราเทคตัวแล้วก็กระโดดข้ามอ่ะทุกอุปสรรคที่ธีเจอที่โตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็สำเร็จขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันเป็นแรงบันดาลใจมากนะถ้าวันนี้ใครก็แล้วแต่ที่กำลังดูอยู่คำที่ธีพูดว่าเกษตรกรต้องรวยอ่ะเกษตรกรไทยต้องรวยได้แล้วอ่ะมันจะปลุกใจพี่น้องเกษตรกรอีกมากมายนะเพราะว่าเขาเห็นทางว่าเฮ้ยมันทำได้ขอแค่ใจเรามันไม่ยอมอย่างเดียวเท่านั้นแหละขอให้ใจเราสู้เรียนรู้แล้ววันที่ธีหวังว่าจะไปสู่ระดับโลกครูว่าคนอย่างธีไปได้ล้านเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับผม
ธีจะไม่ได้โตแค่คนเดียวครูมั่นใจว่าคนอย่างธีอ่ะจะเป็นแรงบันดาลใจทำให้คนเติบโตแบบธีได้แน่นอนฝากด้วยนะธีนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้พวกเราสามคนขอเป็นกำลังใจให้กับธีนะครับกับโปรเจกต์ใหม่ ขอให้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้นะครับ
ครับผม
พวกเราสามคนให้
ผ่านค่ะ
ผ่านครับ
ครับ
ทีครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตธีเรื่องราววิธีคิดและมุมมองของธีและการเป็นเกษตรกรยุคใหม่ของธีให้พี่ๆปุ๋ยทิพย์ทราบนะครับพี่ๆเขาชื่นชมเขาทึ่งแล้วเขาฝากส่งกำลังใจถึงธีนะครับเรื่องทุนในการนำไปต่อยอดกิจการของเราไม่ใช่ปัญหานะครับพี่ๆปุ๋ยทิพย์ขอมอบงบประมาณให้กับธีนะครับ สามหมื่น บาทจากปุ๋ยทิพย์ครับ
ครับ
และมีอีกหนึ่งสิ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากๆครับกับงานที่ธีทำอยู่กับ ไร่อ้อยของธีนะครับรบกวนธีหันไปมองด้านนั้นครับเดินหน้าห้าเก้าครับ ทีมงานครับขอความฝันให้ธีจากพี่ๆปุ๋ยทิพย์ครับ ธีครับหันมามองได้แล้วครับ นี่ครับ นี่คือปุ๋ยทิพย์นะครับปุ๋ยทิพย์สูตร สิบหก แปด แปด ครับช่วยให้ต้นโตไวแตกกอดีครับและสูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบ หรือสูตร ยี่สิบเอ็ด สี่ ยี่สิบเอ็ด ครับช่วยให้อ้อยลำอวบใหญ่น้ำหนักดีมีความหวานสูงนะครับทั้งหมดนี้นะครับมอบให้ธีเพื่อนำไปพัฒนาไร่อ้อยของเราให้มีผลผลิตที่ดีขึ้นจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับรวมความฝันวันนี้มอบให้ธีจากปุ๋ยทิพย์นะครับ สี่หมื่น บาทจากปุ๋ยทิพย์ครับ
ครับ
ทีครับในวันที่เราทำความฝันได้สำเร็จนะธีรู้สึกอะไรกับตัวเองและอยากบอกความรู้สึกนี้กับใครที่สุด
พ่อกับแม่ครับ
ทีครับมานี่ครับถ้าพ่อและแม่ยืนอยู่ที่กล้องตัวนี้นะครับธีอยากจะพูดอะไรกับพ่อและแม่พูดได้เลยครับเชิญครับ
ผมจะทำฝันให้สำเร็จนะครับ มีแรงผลักดันเป็นพ่อกับแม่ครับ รักพ่อครับ รักแม่ครับ
อัจฉริยะเกินร้อยผู้พัฒนาสวนไร่อ้อยยุคใหม่ของเรานะครับน้องธีครับขอบคุณมากที่มารายการครับธีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับธีครับเขาบอกผมว่าไอ้เครื่องที่เขาอยากจะทำอ่ะเพื่อถนอมไอ้ น้ำอ้อยให้อยู่ได้นานน่ะ
อืม
มันไม่ใช่พาสเจอร์ไรซ์ด้วยนะมันจะถนอมรสชาติใกล้เคียงมากเลย
อืม
ปัญหาอยู่ที่เครื่อง
อืม
สิบล้าน
ฮะ
สิบล้านเดี๋ยว
ค่อยๆเก็บตังค์
ต้องทำ
เดี๋ยวต้องค่อยๆเก็บตังค์ตอนนี้เขา
ไปลูก
ต้องทำสเกลใหญ่เลย
ก็เลยใช้วิธีว่า ขายอ้อยเป็นท่อนๆน่ะท่านผู้ชมครับข่าวดีนะครับไม่ใช่แค่ธีนะครับท่านก็มีโอกาสลุ้นได้ทดลองใช้ปุ๋ยทิพย์ของเรานะครับปุ๋ยทิพย์แจกฟรีนะครับร่วมกิจกรรมได้ที่แฟนเพจ Super หนึ่งร้อย นะครับและใครสนใจเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรเกษตรกรรมนะครับไปศึกษาเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจเกษตรกรช่างคิดครับ จบลงแล้วนะครับกับงาน Life Fest สี่สิบ Plus รู้ก่อนดีกว่าครับ เทศกาลรวม How to สำหรับคนที่อยากมีชีวิตอิสระครับต้องขอขอบคุณพันธมิตรและผู้สนับสนุนหลักทุกๆท่านนะครับขอบคุณวิทยากรกว่า ห้าสิบ ชีวิตที่มาสร้างแรงบันดาลใจและความรู้ สามสิบ Boost Solution สิบสี่ ร้านอาหารที่ดีต่อสุขภาพและอร่อยมากๆ และที่ขาดไม่ได้ก็คือทุกๆท่านที่มาร่วมงานครับถ้าไม่มีทุกๆท่านก็จะไม่มีงานนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ เราหวังว่าทุกคนจะเข้าสู่ชีวิตที่เป็นอิสระได้อย่างมั่นคงไปพร้อมๆกันนะครับจากใจ The Cloud ซุปเปอร์จิ๋ว Event เอ เอส Academy และ Central World เจอกันใหม่ปีหน้านะครับ Life Fest สี่สิบ Plus รู้ก่อนดีกว่าครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ